สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำกะเลขการบ้านคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการคูณจำนวนบวกและจำนวนลบนะครับ นี่ใครรู้บ้างว่าพวกนี้ทำอย่างไร อ่า มาข้อแรกเลย ข้อแรกทำอย่างไรครับ บอกมาสิ
น้องการออกออกไปประตูนู้นนะ
อ่า
ไปเอาเอาสายน้ำ
ยังไงครับ อ่า แน่นอนบวกหกนะครับ ถ้าเป็นบวกกับบวกเจอกัน เราต้องใส่บวกนะครับ นี่ แล้วก็เอาสามกับสองเนี่ยมาคูณกัน เครื่องหมายกลาง ถ้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ขออภัยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเขียนให้ชัดขึ้น อ่า ถ้าเครื่องหมายบวกกับบวกมาเจอกันนะครับ ให้ให้ใส่บวกนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ อ่า มาดูข้อสอง อ่า แล้วทีนี้เป็นบวกกับลบ อ่า แล้วเราจะทำยังไงล่ะ มันไม่เหมือนข้อแรกใช่ไหม อ่า บวกกับลบเนี่ย มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ มันเป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม ถ้าเป็นเครื่องหมายลบอยู่ฝั่ง ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเนี่ย ถ้าอยู่กับเลขจำนวนมากเนี่ย เราต้องเอาเครื่องหมายลบใส่นะครับ นี่ แล้วเราก็เอาสามเนี่ยไปคูณกับสองเหมือนเดิม ได้ลบหกใช่ไหม อ่า ลบหก อ่า แล้วทีนี้ล่ะ แล้วถ้าเกิดเป็น เอ่อ แล้วอย่างนี้ล่ะ ถ้าลบมาเจอกับลบ อ่า ถ้าลบมาเจอกับลบล่ะ ทำยังไง นี่ ถ้าลบมาเจอกับลบทำไงล่ะ ลองคิดสิ อ่า แน่นอน ลบกับเจอลบเป็นบวก น่า ใช่ ลบที่เจอกับลบคือบวกนะครับ นี่ แล้วเราก็เอาสามคูณสองเป็นหกเหมือนเดิม อ่า ง่ายๆ แค่นี้เอง อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ